รัฐบาลสั่งระดมทุกเหล่าทัพให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ประเมินสถานการณ์ต่อเนื่อง
พลโทวันชนะสวัสดีโฆษกศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยหรือสปกช.กล่าวภายหลังการประชุมสปกช.ช่วงเย็นวานนี้ถึงภาพรวมการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ว่าได้มีการแบ่งพื้นที่ช่วยเหลือในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาออกเป็นสี่เขตซึ่งอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบหลักของกองบัญชาการกองทัพไทยหนึ่งเขตและกองทัพบกสามเขตขณะที่กองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เข้ามาสนับสนุนเป็นกำลังเสริมในภารกิจเฉพาะด้านส่วนศูนย์อพยพขณะนี้มีทั้งหมดเก้าแห่งทั้งที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สำนักงานเทศบาลเมืองบ้านพรุวัดเทพชุมชนโรงเรียนเทศบาลเมืองบ้านพรุวัดชินวงศ์ประดิษฐ์วัดภูผาเบิกบริษัทหาดทิพย์ที่ศูนย์บริการชุมชนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่สามโดยเฉพาะวัดภูผาเบิกและบริษัทหาดทิพย์สามารถรองรับจำนวนผู้ประสบภัยได้ไม่จำกัดจำนวน
ปัจจุบันศูนย์ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยรับได้ สามพัน แต่มีคนเข้ามาอยู่เนี่ย ห้าพัน แล้วครับนะก็คือเกินแล้วนะครับในส่วนของที่เทศบาลเมืองบ้านพลุนะครับรับได้หนึ่งร้อยปัจจุบันเนี่ยมาอยู่แล้วหกร้อยในส่วนของวัดเทพชุมนุมรับได้หกร้อยนะครับปัจจุบันเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย คืออยู่เกินนะครับอยู่เกิน ที่เหลือนะครับตั้งแต่วัดชินวงศ์ลงไปเนี่ยยังถือว่ารับได้ อย่างไม่จำกัด
ส่วนการรวบรวมข้อมูลการร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ประสบอุทกภัยนายสิริพงษ์กล่าวว่ามีประมาณ สี่หมื่น เคสรวมกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนซึ่งพบว่ากลุ่มสีแดงส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือและต้องอพยพออกจากพื้นที่เป็นการเร่งด่วนประมาณ สามพัน เคสโดยข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งไปยังส่วนหน้าทุกชั่วโมงนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งการเพิ่มเติมให้นำกำลังพลของอาสาสมัครรักษาดินแดนหรืออส.ไปสมทบเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขณะที่กองทัพอากาศจะจัดเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนจะออกเดินทางสามเที่ยวบินในเวลา แปดนาฬิกา เก้านาฬิกา และ สิบเอ็ดนาฬิกา
รัฐบาลเนี่ยเร่งตั้งแต่วันแรกเราคิดว่าข้อมูลหลังบ้านที่เราดำเนินการจัดการเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ไปช่วยให้ส่วนหน้าเนี่ยใช้ได้ตรงจุดยิ่งขึ้นคือแน่นอนวิธีตามธรรมชาติก็คือการไปควานหาการลาดตระเวนหานะครับแต่วันนี้เราเอาเทคโนโลยีมาช่วยเพื่อให้ตรงจุดขึ้นตอนนี้เนี่ยเราก็ได้นำโดรนส่งอาหารเข้ามาช่วยด้วยแล้วก็ล่าสุดก็มีทาง Starlink เขาก็ติดต่อมาที่จะมาอำนวยความสะดวกเข้ามาช่วยในกรณีนี้ด้วยนะครับก็ต้องเรียนว่าเราคิดว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนทุกวันเราก็พยายามนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้เร็วยิ่งขึ้นครับ
ขณะที่นายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัย กล่าวย้ำว่าภารกิจสำคัญของรัฐบาลและทุกหน่วยงาน คือการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเป็นอันดับแรก ส่วนบทเรียนและการวิเคราะห์ข้อผิดพลาดทั้งหมด จะดำเนินการหลังสถานการณ์คลี่คลายขณะที่นายกรัฐมนตรียังคงอยู่ในพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนิตยา คุณสิม รายงาน